เสร็จไว้เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ก็เจาะดูแต่ไอ้ว่าพื้นมันธรณีวิทยามันเป็นยัง
อ๋อ
test ดูไงว่าเหลี่ยมเกมมีหรือเปล่าไ
ไง
อ๋
ง
เออ
อ
เขาอุตส่าห์จะดูเสียงเกมให้ไปว่าเขาอีก
เออ
จีเนียสว่ะ
เอ้ากู กูกดออกละ
เหี้ยเออก็ดอกแล้วไอ้สัส
ออกไปไหนออกไปไหนออกไปไหนใจเย็นเด้อ
<laughs> ฝังกบเลยฝังกบเลยฝังกบเลยไปฝังกบเลยเออฝัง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  <laughs> แรงสาวผู้น่ารัก
เอาแล้วพี่ย่าไม่ได้เหรอพี่พี่เข้ามาคนแรกไปเยโอพี่ย่า
พี่อยู่ในโลกที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่งั้นก็
ในโลกที่ปลอดภัย
เออทับคิวอ่ะเออทับคิวเขาจะเกิดตรงนี้
พี่ก็มาแล้วพี่ก็มาแล้วเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ
ทนดีด้วยครับว้าว
พี่ใช้เกมโหมดกันดิ <laughs> วันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างกันอีกแล้วแต่ว่าอ่าเพิ่มเติมคือผมจะเป็นกรรมการแล้วให้พวกพี่เขานะครับ
เป็นไงเป็นไง ลอยไงลอยไง
เฮ้ย ร้อยได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเด็กกูละ
<laughs> เรียบร้อยคนดูไปฟังกูละ
<laughs> ทำไมไม่เอาน้อง
คือผมจะให้เขาสร้างแข่งกันนะแล้วผมจะเป็นกรรมการนะครับทุกคนซึ่งทีมที่ผมแบบว่าหมุนวงล้อมาได้นะครับก็คือพี่ไอ้กับพี่ตังอยู่ด้วยกันพี่ย่ากับพี่วินอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยพี่แอบหมุนตอนไหน
หมุนตอนไหนหมุนตอนไหน
ล็อกล็อกแล้วว่ะ
กูยังไม่ดู
หมุนล็อกล็อก
หมุน
เลยหมุน
แล้วเนี่ย
หมุนแล้วพี่ผมหมุนแล้ว
ตอนไหน
อ๋อเดี๋ยว
ผมหมุนแล้ว
เดี๋ยวน้องเอาคลิปให้ดูแยกพี่เดี๋ยวเอาคลิปไปดูอีกทีนึง
ใช่ใช่พี่ใช่
แต่แต่แต่ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
หมุนวงล็อกไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคซึ่งวันนี้จะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการสร้างนะพวกพี่โอเคแล้วก็
ได้เลยครับได้ครับ
วันนี้จะสร้างอะไรพวกพี่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวสร้างไปก่อน
วันนี้
<laughs>
อ่าเราจะสร้าง บิ๊กกระจู
ฮะ
โอ้โหยากอ่ะ
บิ๊กกระจู
โอ้
บิ๊ก
เพื่อน
สร้าง
กระจูนะ
กูถนัดเพื่อนกูถนัด
อ่า
จัดไปปิกาจู
วันนี้สร้างบิ๊กกระจู
พิกกระจูหรือบิ๊กกระจูเอาใหม่ก่อน
พี่พิกกระจูบิ๊กกระจูเหมือนกันเลยเอออ่ะแล้วพี่พี่
เดี๋ยวมึงสร้างตัวปิกาจูนะไอ้เดี๋ยวกูจะสร้างปิกาจูในปิกาจูอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ย
อย่าอย่าพี่อย่า
<laughs>
จะเอาไม่เอาไม่ดีถ้าพี่ถ้าพี่สร้างอะไรสิบแปดบวกหรือว่าล่อแหลมผมทุบออกหมด
บิ๊กกระจูเออ ใจร้ายจังวะไอ้
อ่ะพี่ตังจะอยู่ฝั่งไหนพี่วิน
ไม่ได้มาปลดปล่อยความเนียนเลย
พี่ตังกับพี่วินจะอยู่ฝั่งไหน
อ้าว
เอออดปลดปล่อยอด
ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ
ให้
ปล่อย
ให้พวกกระจอกเลือกก่อนก็ได้ครับ
มันเลือก ย่าอยู่ย่าอยู่ฝั่งไหนย่าอยู่ฝั่งไหน
ให้พวกกระจอกเลือกก่อนก็ได้
ผมเอาตรงเนี้ยเนี่ยผมเอาตรงเลนกลางนี่แหละครับ
<laughs> นั่นไงว่าเลยต้องเล่นมุกนี่ เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ เอา เลนกลางไงจะได้ทำร่องไว้ไงไม่ได้เหรอ
ใจเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ก่อนโอเคซึ่งพี่วินจะอยู่ฝั่งขวาพี่ไออยู่ฝั่งซ้ายแล้วกันเออ
มึงจะเริ่มตรงไหนก็บอกแล้วกันนะ
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวฆ่าง
เอาเอาทั้งตัวเลยเหรอหรือว่าเอาแค่แบบเป็นรูปไปเฉยรูป
ู
เอาเอาแล้ว
ร่าง
ทั้งตัวจับเวลาแล้วครับหนึ่งชั่วโมงจับเวลาแล้ว
แต่
จัดไป
อ่า
คือแล้วแต่ว่าจะให้มันมีแค่หัวหรือจะ
เพื่อน
ใช่
มีทั้งตัว
ใช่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 แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่ของพ่อพี่เลยโอเคนะครับตอนนี้เขาก็กำลังที่จะแบบว่าอ่า
หรือจะครึ่งตัวอ่ะคือแล้วแต่ว่าจะรังสรรค์เลย อ่ะพี่ไอ้มาพี่
ฮะ
สร้างเดี๋ยวก่อนพี่ทีมเดียวกันเหรอ
มหาลัยกูอยู่คนละทีมกับมึง
ไอทีมทีมนี้จะสร้างยังไงครับเนี่ยผมขอถามหน่อย
แล้วทำไมบล็อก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 มันหล่นล่ะบล็อกเนี้ย
อ๋ออ่าอันนี้มันเป็นบล็อกแบบคอนกรีตบล็อกกรีตที่เป็นยังยังไม่ใส่น้ำเลยพี่
เฮียยืนเออเฮียอะไรเนี่ย
ย่ามันเอออะไรเนี่ยย่าเปิดเล็บเหรอ
ไม่เตรียม ไม่เตรียมบล็อกแล้ว
ย่าเปิดเล็บเหรอ
ดูแบบ
เปิดเล็บเปิดอะไรเนี่ย
ใจเย็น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 เด้ออันนี้ผมจะไม่ได้แบบว่าอ่าตัดสินนะครับทุกคนคือผมจะให้ทุกคนตัดสินเลย
ก็คือให้คนดูเม้นต์กันเองอ่า
อ่าเม้นกันเองเลยแต่ไม่อ่านหรอก หลอกเลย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 
คือเม้นไว้ พี่ทำเป็นโปเกบอลพี่แล้วแล้วผมจะทำเป็นตัวปิกาจูเอา
อ่า
เฮ้ย
เราเอาแบบเหลี่ยมพี่เอาแบบเหลี่ยมเราไม่ต้องทำให้เป็นรูปทรงดีๆเข้าใจปะ เห็นไง
เหลี่ยมยังไงอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
ลอง
ผมทำตัวปิกาจูเสร็จเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำโปเกบอลก็ได้พี่เดี๋ยว
ตอนนี้ทำเฮียอะไรเนี่ยตัง
เดี๋ยวผมร่างให้ผมร่างให้ผมร่างให้
อ่าลองดู
เดี๋ยวผมยังไม่คำตอบเลยคุณจะทำอะไรกันเนี่ยทำเป็นตัวหรือทำเป็นหัว
หันหน้าไปทางบ้านเก่าฝั่งนู้นก็ได้นู่นฝั่งนู้น
โห ตัวเลยมันทำเก่งเกินไง
โอ้เป็นตัวแต่ไม่มีหัว
ไม่มีหัวไม่หัว
โอเค
แล้วมึงไปแต่งตัวทำเฮีย
แดง
ตอนตอนนี้นะครับทุกคน
อะไรเนี่ยไม่เขาไม่ต้องแต่งตัว
พิกาจูเรานะครับก็ได้แต่งตัว
มึงจะใส่กรอบเพชรทำไมเนี่ย
ดำขาวแดงเกได้มาแล้ว
แต่งตัวให้เหมือนปิกาจูไง
อ๋อโอเค
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเหรอ
มึงไหวปะเนี่ยไอ้มึงไหวปะเนี่ย
ผมกำลังคิดแบบอยู่
เออ ไม่ดูทีมงานเขาเลยเนาะ
งั้นขาผิดฝั่งละ
ตอนนี้ได้ไหมเพื่อนตอนนี้ได้ไหม
ขาฝั่งนี้
มึงว่า
ไม่พี่มันยื่นออกมาไม่ดีพี่ไม่สวย
ตอนนี้ได้ไหมปิกาจูอะ
อะไรมา
เอาเอามันหลุบข้างในไงเนี่ยหลุบเข้าไปข้างในเออ
ได้เลยเพื่อนนี่แหละพิกาจูของ
นี่
ในอ่ะ
เรา
นี่นี่
นี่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 คือแบบขาใครจะมาเท่ากับหน้าเนาะ
ทำอะไรเลย
อะไรอ่ะอันนั้น
อ๋อ
กรรมการ
อะไรอ่ะ
โอเค
สฟิงค์เหรอหรืออะไรสฟิงค์
ไปวิ่งอะไรครับปิกาจูเนาะ
อันนี้อ๋อนี่คือตัวใช่ไหมพี่นี่คือขาอุ้ย เอาว่ะ
โอ้ ยไปอวยกันแล้วไงไปอวยกันแล้วไง
พี่ทำไมมันเหมือนแมวอียิปต์เลยอ่ะ
โอ้ยพี่ไอ้ไอ้พี่ตังพี่ตังทุบทำไมอะ
มึงไปช่วยฝั่งมึงไปตังไปกูว่ากูกูทำคนเดียวดีกว่าไปเพื่อน
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้เทวกันไง อ่าพี่ตังพี่พี่อาจจะทำแบบว่าสิ่งแวดล้อมก็ได้พี่แล้วให้พี่ไอ้ทำอันนี้ก็ได้เออ
เออตกแต่งเนาะ
ตกแต่งไงพี่รอบข้างอ่ะเออใช่พี่แบ่งหน้าที่
ใช่ อาจจะต้องแบ่งหน้าที่กัน
เออเดี๋ยวกูทำปิกาจูให้เพื่อนไอ้
เป็นหรือเปล่า
อะไรเพื่อนเว้ยมันสวยเพื่อน
ซึ่งพี่ไอ้กับพี่ตังนี่ไม่เคยมาเลยนะครับทุกคนเออ
ไว้ดูเรือปิกาปิกาจูเริ่มแบบเฮ้ย
พี่พี่เห็นภาพเห็นภาพยัง
อันนี้ลูกแก้ม
เห็นภาพยังเห็นภาพยัง
ใจเย็นใจเย็น
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ภาพแล้วเห็นภาพแล้ว
เอ้ย
ขาไก่ปะ
ไม่กรรมการปากดีว่ะ
มันนึกว่าขาไก่นะขาไก่แล้วตัวไก่โอ้พี่สร้างลูกเจี๊ยบเหรอเฮ้ยเก่ง
มัน เราจะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะทำไปโปเกมอนเอ้ยปิกาจูทั้งหมดสามเวอร์ชัน
เก่ง
เฮ้ย
โอ้
พี่พูดแล้วนะ
ช่วยเลยนะ
เวอร์ชัน
พี่พี่
เหี้ย
ร่างแรก
พูดแล้วนะ
สามเลยเหรอ
จนถึง
พี่พูดแล้วนะพี่พี่
เวอร์ชันเดียวเอาให้
พี่พี่อัน
พี่
รอดก่อน
เดียวอันเดียวก่อนอันเดียวก่อน
พี่
ไม่ต้อง
ก็ได้มั้ง
พี่พี่พูดแล้วนะ
จะเอาตั้งแต่ร่างแรกจนถึงอีโวลูชัน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่เป็นไงไง
อ่าโคตร
เอ
อันนี้จะเป็น้
เก่งอะ
ปิกาจูลูกออสก่อน
ย
เรามาดูฝั่งพี่ไอซ์ดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยเพราะว่าเพราะว่าพวกพี่แพ้ละ
ง่ายง่ายโปเกบอลทำโปเกบอลเลยพี่
เพราะว่าพวกพี่วินแพ้ละจริง
ได้เลย
ยอมยอมเลยพี่อันนี้คือคิดคิดสดเลยป่ะพี่
สุดเลยครับผมไม่ไม่เหมือนตรงนู้นนะที่แบบต้องดูเล็บอะไอ้ตรงนู้นนะ
เราก็ต้องดูเล็บนิดหน่อย
แล้วมึงทุบทำไมเนี่ย
ไม่มีนะ
งั้นเดี๋ยวกูวาดหางพิกาจูก่อนแล้วกันนะเพื่อนไอ้
โอเคได้เลยเพื่อนไม่ใช่ห่างเพื่อนห่างฝั่งนู้นเนาะ
เออทำหางเราทำหาง
ไม่
กูต้องมาทุบอีกกี่รอบวะเนี่ย
พี่จะเอาตรงไหนพี่เอาตรงนี้ก็ได้ตรงกลางๆไหม หรือว่าจะเอาเท่าเท่ากับข้างหน้าก็ได้
มาว่ะมาว่ะ
ติดติดกันก็ได้ติด
มาว่ะ
เอ่อติดติดก็ได้อะได้หมดละพี่พี่ลองดีไซน์ดูเพราะผมจะหันตูดมันไปข้างหลังไง
ติดกันก็ได้ มันดำห่างตรงนี้เข้าไป
อันนี้คุณคุณจะทำได้ต่อครับคือคุณจะทำแค่หัวใช่ไหมแค่นั้นหรออ๋อคุณทำตาเฮ้ย
ตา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  ทำหน้ามันก่อนไงคุณโอ้โหอย่าอย่าอย่าไม่
โธ่
ไม่มีความรู้อย่ามาวางครับไม่มีความรู้อย่าวาง
<chuckles>
<laughs> ด่ากรรมการและล่าสุด
<laughs> เป็นกรรมการก็เป็นไป
เฮ้ย
คุณ
เดี๋ยววะ
เฮ
ต้องคุณต้องตั้ง้ใจในการ
เฮ้ย
ย
ทำนะครับ
คุณดู คุณดูโอ๊ะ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 
<laughs> เออแม่งเหมือนกบจัดเลย
<laughs> อะไรอ่ะแล้วตัวอะไรอ่ะ
กูก็เหี้ยเอ้ย
พี่ผม
เหี้ยแม่ง
กรรมการกรรมการกรรมการกวนตีนกันละผมว่า
พี่ พี่ผม
ต้องจัดละ
ผมให้มาสร้างผมให้มาสร้างอะไรพี่พี่สร้างกบทำไม
คุณดู
เรื่อยไหมเห็นไหมแค่นี้ก็แบบ
พี่ ผิดโจทย์นะนี่ผิดโจทย์นะ
เริ่มเหมือนปิกาจูแล้วนะเห็นปะเพื่อนแค่นี้ก็เริ่มเหมือนแล้วเป็นไง
เออเหมือนจ้าดเหมือนจ้าด
เออ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเรื่องปากเราทำไงดีวะ
เฮ้ยมาแล้วอันนี้คือตัวอ่ามาดูนะครับตอน
คุณมาทำอะไร
เลยเหรอ
นี้ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่พี่ตัง
อันนี้พี่ทำโปเกบอลไงโป
ทำทรง
โอ้
เกบอล
ครับน้องทำทรงครับ
พี่เขาเขามีโปเกบอลด้วยนะฝั่งนู้นมีหรือเปล่า
เออ
โทษทีนะน้องพี่ก็เป็นคนพูดคนแรกเนาะเอาเอาจริง
เฮ้ย
จากที่ได้ยินก็ได้ยินฝั่งนี้พูดเนาะ
แล้ว คือเราน่าจะฝั่งนี้พูดก่อนนะหรือเปล่าเนาะ ยังไงเนาะ
เฮ้ย
เออยังไงเนาะ
พี่ สุดยอดอ่ะพี่ เฮ้ยพี่ตังเช็ดเค เฮ้ยข้างในเป็นสีขาวข้างนอกเป็นสีแดงโอ้โหสุดท้ายสีแดงแม่งก็
เนี่ยประมาณเนี้ย พอเข้าใจปะ แล้ว
เข้าใจ
กบหมดอยู่ดีพี่
ข้างล่าง
ได้
เนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ยเนี่ย
รู้เรื่องก็เรื่องแตก
เออ
ฝั่งนี้นะครับฝั่งดู Google นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งคิดสดนะครับทุกคนก็
เอ้ยไปบอกเขาซะแล้วไงว่า
อ๋อหลอกหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นไงหลอกเล่นไงเออ
ดู Google ไง ดูแค่เล็บดูแค่เล็บไม่ได้ดูวิธีทำซะหน่อย
อืมดูดูพี่ดูแค่เล็บไงพี่ไม่ได้ดูหัวมันน่ะเออใช่ใช่
ดูเป็นรูปอะไรเงี้ยเออ
คนคนนี้มาช่วยงานฝั่งนี้ได้เด้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าแปลกๆแล้วพี่ว่าแปลกๆแล้วพี่ตัง
กอบประกอบ
ก็
พี่
บล็อกก๊อปก๊อปบล็อกกูละ
อะไรก็มาช่วยนี่ไง
อ๋อมาช่วยแล้วพี่ไปช่วยฝั่งตัวเองอะการที่คุณนะครับมีอ่าสิ่งแวดล้อมข้างๆนะที่สวยๆอาจจะได้คะแนนเพิ่มนะครับอืม
เออ
ซึ่งถ้าใครชนะคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะให้เลยคนละห้าร้อยโปเตโต้อยู่รับกับผมด้วย
เว้ ย
อ่
ว่าแล้ว
คุ้มจัด
า
โปเตโต้อีกแล้ว
คุ้มจัด
โอ้
ไม่พี่ตัวเดี๋ยวตัวนี้มันจะดูเป็นรูปพี่
ดูมันดิปิกาจูทรงเหลี่ยมเว้ยไอ้ดูดิ
ขอบขอบขอบมันพี่เก็บเก็บเป็นขาวข้างล่างเลยพี่ส่วนเส้นก็ให้มันเป็นเส้นเส้นเดียว
ไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบรอบรอบๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ข้างบนก็ให้มันสีแดงล้วนเลยพี่
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มันดูแฮมสเตอร์อ่ะน้องตรงนั้นฝั่งนั้นอ่ะมันดูแฮมสเตอร์อ่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเหมือนหนูแฮม
มันเดินยังไงอ่ะขาแค่นั้นอ่ะมันเดินยังไงอ่ะ
อ่าขายกันแล้วน
เนี่ย
กิ้งเอาเหรออันนี้กิ้ง
ะ
อ๋อไอ้นี่
เอาเหรอขาแค่นั้นอ่ะ
ไอ้มีคนเลี้ยงเนาะสักทีเนาะ
<laughs>
อ๋อมีคนมีคนเลี้ยงโอเคโอเคโอเค
มีคนเลี้ยงมีคนเลี้ยง อืม
เหมือนกับสัตว์ในเพชรซิมอะแบ็คของฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เพชรซิมนะอันเนี้ย
เออเออเออว่ะ
โทษทีนะโทษทีเนาะ
โปเกมอนเพชรซิมพี่ถ้าพี่วินถ้าพี่ทำสวยไปเพชรซิมมันจะเอาไปทำโมเดลนะพี่พี่ระวังไว้นะ
เออว่ะไอ้ทุบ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 ไอ้
เออทุบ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 
อย่าอย่าอย่า มึงจะเติมพุทธอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่ โอ้
เขาหาโปเกมอนไง
ไม่มันไม่มี ไม่เผลอไม่ได้เลยว่ะ
พี่ช่วยดีไซน์หูก่อนนะปะเดี๋ยวเดี๋ยวหูค่อยทำทีหลังแล้วกันหู
เอ้า
เดี๋ยวพี่ตังพี่พี่พี่ตังพี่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 ไปช่วยฝั่งตัวเองพี่พี่พี่
หูคิดไม่ออกวะ
พี่
อ๋อ
พี่ไอพี่ไม่ด่าเขาเลยพี่ เขาไปช่วยฝั่งอื่นนะพี่
ตาเหลวเนี่ยพิกาจูเนี่ย
คนนะ
ตาตาเหมือนฝั่งนู้นเป๊ะแหละกูไปก๊อปมา
ไม่เหมือนเขามองไปที่เดียวกันแต่มึงอะมองคนละที่เนี่ยมึงดูดิ
ไหน <laughs> เออเราตาเหล่เพื่อนเราต้องก๊อปก๊อป
เออว่ะมันก็มา
เราต้องแก้ใหม่เพื่อน
ได้เลยก๊อปใหม่มาก๊อปใหม่มาก๊อปใหม่พี่ก๊อปใหม่
ตาเหล่ว่ะพี่เออว่ะ
เราต้องก๊อปต้องก๊อปใหม่เว้ย
น้องน้อง น้องเติมเต็ม <laughs> นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นลูกโปเกมอนของพี่ย่าชีดนึกว่า Ender Chest ของ Minecraft แม่งเป๊ะเลยอะ
ก็เป็น เออในเชสโปเกบอลไงน้อง
อ๋อเออว่ะ
ใช่เอามาเปลี่ยนสีเฉยๆไง
แล้วทำไมมันตัวเท่าปิกาจูเลยแต่ว่าตอนจับใช่ไหมแบบตอนจับปุ๊บแล้วมันแบบ
ใช่
เฮ้ยแล้วแล้วเอ้ยเอ้ยหรือว่าพี่ย่าเขาจะทำแบบโปเกมอนแบบเปิดแล้วก็แบบจับปิกาจูแบบว่ากำลังจับปิกาจูไปเฮ้ย
โอ้ยมัน เฮ้ ย
เอาว่ะ
ก็แบบปล่อยพลัง
ไปยากซะแล้วไงไปให้ทำยากแล้ว
มันมันคิดไอเดียที่ยากๆให้เราอ่ะ
จะไปเปิดแล้วไง
พี่ตังทำอะไรครับเนี่ยพี่พี่ทำอะไรครับพี่ทำ
ชีวิต
พี่ทำลูกไปข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ดู
ขนาดกวน
ไม่มันมันก็มีพื้นที่ให้นะแต่มึงจะขุดทำไมกูก็ไม่เข้าใจเนี่ยอะ
ความขี้ ดู ดู ดูความขี้เกียจของเขานะ ความขี้เกียจ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมล้อเล่นนะ ล้อเล่นนะ
ถ้าเธอ ไม่ได้รักกับเขาเฮ้ยตอนนี้นะครับทุกคนปิกาจูพี่วินหายไปหนึ่งตาหายไปไหนวะพี่
เออ
จะย้ายให้มันมีร่องความห่างก่อน
มันจะใส่
อ๋
รู้สึกว่ามัน
ในวงแหวนนะ <laughs> มันใส่ในวงแหวนตาหนึ่งอะ
อล่องแบบความห่างอะไรอย่างเงี้ยปะ
รู้สึกมันอันนี้ไปใช่ใช่
อันเนี้ย
แล้วไม่เท่ากันแบบแบบมึงดูมึงมุมดูมุมพี่
เฮ้ยแต่โปเกมอนมันมีสองฝั่งไม่ใช่หรอ
มึงมายืนดูมุมกูอะแล้วมึงก็
อ่า
แล้วแล้วมึงก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเป็นยังไง <laughs> กูไม่อยากจะขำหรอกนะเพราะมันเป็นทีมตัวเองอะนะ
<laughs> มันไม่เท่ากัน มันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเล็กน้อยแหมอ้าย
เอาออกไปเลยข้างๆให้เป็นเส้นเฉยๆเนี่ยพี่ทำเส้นอย่างเงี้ยเว้ยเออ
ใช่พี่ใช่พี่ครับมันคือเส้นเฉยๆพี่ไม่พี่
ดูอ้วนจังวะเพื่อน
เนี่ยเส้นนี้เนี่ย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 
กูไปดูโปเกมอนเลยเนี่ยดีนะที่พี่วินเขาดูมา
เออดูมาเนี่ยดูในเน็ตเลย
เออดูมา
วู้เสร็จแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะพี่
เฮ้ย
พี่พี่ตังทางข้างล่างโคตรนานนะพี่สุดท้าย
โอ้โห
สุดท้ายดินกบหมดเลยไม่เห็นอะไรเลย นี่นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับอ่านี่นะอ่านี่นี่นะหูทำเป็นลูกกลมๆอย่างสวยนะครับเฮ้ย แต่ แต่แต่ทำไมคือก็คือหนึ่ง
โปเกมอนจมดินไงน้อง
อ๋อ
เออเขาเรียกว่ามี texture
อ๋อ ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่ไม่ทำมาข้างล่างก็ก็ก็เหมือนเดิมนะ
<laughs>
เพื่อนพิกาจูเรามีนมด้วยเพื่อนดูดิ
อ่า
เออเป็นนมว่ะเออเราเราทำเป็นแขนเราเป็นนมได้ปะ
ไหน ที่จริงที่จริงพี่จะทำเขตไม่ใช่เหรอ
ใช่มันดูเป็นนม <laughs> เป็นนมย่อยเลยนะดูดิ
แปลกๆมาแปลกๆว่าถ้าหากพี่ถ้าหากไปตังมาก็เรียบร้อย
เออเพื่อน เราทำมาเป็นแขนได้วะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเขายูนิคอร์นเนี่ย
มันดูเป็นนมนะอันเนี้ย
เออมันแปลกๆนะพี่พี่พี่จะแก้ก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยแบบข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแบบว่ามี
ดูดิ <laughs>
texture อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่จะเป็นอาหารปิกาจูนะครับอ่า เอาเฮ้ยหน้าไปไหนพี่หน้าไปไหนหน้าไปไหน
โอ้พี่ พี่
อ๋อ
แบ็ค แบ็ค
หืม
ทำไมทำไมหางพิกาจูอยู่ด้านหน้า
ชีวิตกู ชีวิตกู
กระดองพิกาจู
พี่
กระดอปิกาจู
ผมให้สร้างปิกาจูพี่ไม่ใช่ปิกาจู
ปิกาจูแซนโว
ห้องห้องพี่มีปิกาจูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะพี่ย่าอะไรพี่ทำอะไรไปโค้งอะไรของพี่นั่นฮะใช่ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม กำลังดูให้มันกำลังดูให้มันกลมอยู่
มัน balance กันมากับข้างล่างอ่ะ พี่เอาตัวนี้ดิเอาฐานตัวนี้ไปยึดดิพี่ก็ทำอย่างนี้ดิ
เฮ้ย มันล้านเป๊ะเป๊ะเด๊ะเด๊ะ
นี่ดินี่ดิ ดีไงพี่ก็ทำ
ใช่อ่ะสีแดงอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่มันมีขอบด้วยเหรอถ้าเป็นของจริงมันไม่มีไม่มีขอบดำใช่ไม่มีขอบดำ
สีแดงข้างนอก
มันไม่สวยเลยเหมือนศาลาวัด
เออว่ะ
<laughs>
พี่ทำโค้งใหม่ดีอะทำโค้งเอาใหม่แล้วกัน
ไม่เอา เองไปทำปิกาจูเองให้เสร็จก่อนโอ้ยเสร็จแล้วว่ะ
ไม่ไงไกด์ช่วยไงไกด์ช่วยไง
เฮ้ยเนี่ยมันดูลูกกลมกว่าเดิมแล้วเฮ้ยเอาว่า
เฮ้ย
ไหนเขาดูงานเขาหน่อยดิโอ้
พี่ไปดูโปเกมอนดิ
ย
สวย
พี่ดูดิพี่ดูดิถ้าพี่ขุดไปข้างล่างมันจะเจออีกครึ่งนึงนะพี่แต่ไม่ได้โชว์ไงแต่ไม่โชว์พี่
นี่มี texture ข้างในด้วยนี่นี่นี่
เออถ้าถ้าถ้าโชว์ถ้าโชว์ก็คือชนะแล้วอ่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ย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 
นี่ อันนี้มันผ้าคีริ้วห่อผ้าคีริ้วอีกที
เอ้ ยเอ้ย
พี่ตกใจอะไรพี่จะไปตกใจตามผมทำไม
โอ้ยแม่งโปเกมอนกู
เฮ้ยอันนี้คือจมูกของฉันไม่พี่ตังโคตรเท่อะพี่เออเสือจมูก
นี่ไอ้จมูกปิกาจู
เฮ้ยสวยเพื่อนจมูกสามสองรูเพื่อน
เฮ้ยเอาว่า
ได้ดูซะก่อนแบบไม่สบายอ่ะดูไกลๆแบบปิกาจูไม่สบายอ่ะขี้มูกไหลอ่ะดูดิ
ไหนไหนพี่เออ เออจริงว่ะ
ปิกาจูขี้มูกไหลอ่ะ
เฮ้ยจมูกโปเกมอนอะไรวะนะ
เออพี่ดูดิดูจมูกดิตอนนี้
ได้จังเลยเนาะ
ขอไปให้เสร็จแล้วอ่ะพี่โอ้โหพี่ตัง
ไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่พูดมาพี่พูดมาตรงๆพี่พูดมากับผม
ลูกบอลทองคำมันนะ
อ๋อ
ลูกบอลไงพี่จะทำไอเนี่ย
ลูกบอลทองคำลูกบอลทองคำ
ปิกาจูเล่นลูกบอลกลมๆ
อ๋อลูกบอล อ๋ออย่าลืมนะพี่ถ้าทำรอบข้างอาจจะได้คะแนนนะพี่พี่มีสิทธิ์ลุ้นรับห้าร้อยโปเตโต้
ใช่
เฮ้ยปลูกต้นไม้ไหมเพื่อนปลูก
เฮ้ ยเอา
เออ
ต้นไม้ไหม
ไปกินกันจนแบบพุงพุงพุ้ยเลยอ่ะ
เออจริงพี่จริงพี่นี่ของของที่พี่จะได้อ่ะพี่ย่าพี่ดูนี่นี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่
กินทั้งปีอ่ะ
โอ้ย
นี่เห็นไหม
โปเตโต้สุดหายากในไมค์ครับ
อ่าพี่วินดู ถ้าถ้าถ้าพวกพี่อยากชนะพี่พี่ต้องทำให้ได้นะ
เอ้ยอย่ามาใกล้พี่เดี๋ยวพี่อยากได้อย่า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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่หยิบจากมือนะขโมยนั่นน่ะ
นี่นี่พี่ตังนี่พี่ตังนี่นะนี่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 สิ่งที่พี่ต้องได้ถ้าพี่ชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
พี่ไอ้พี่ไอ้
เฮ้ย
อ่า
อิ่มเลยดิงั้นเนี่ยอิ่มแย่เลย
ชอบผมชอบจริงๆว่ะ <laughs> ผมชอบตีนี่ว่ะ ทุกคนว่าดูจากมุมข้างหลัง
เฮ้ย เราจะได้ห้า
ย่าย่า
ตรงนี้นะครับทุกคนคือ
แต้มเดียว
ไงย่าน้อง
อ่าสัตว์ตัวอะไรนะครับ ทุกคนเมนมาข้างล่างนะสำหรับผมนะครับคือผึ้ง
แบงค์มันเอาอีกแล้ว
โอ้
เ
โอ้
ออ
กูว่าแล้วอย่างที่พี่บอกเลยพี่บินเฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยพี่เอาจริงดิ
ทำไรเพื่อน
กาโจนะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วแล้วสรุปพี่เอาพี่เอาจมูกอย่างกันจริงๆเหรอวะ
ไอตัว ไอไอไอตัวนี้ผมว่าแม่งได้คะแนนเยอะกว่าไอตัวใหญ่อีก
พิกาจูบินโคตรเร็วอ่ะคุณทำเสร็จแล้วน้อง
โอ้ my
อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
god โอ้ my god เออเนี่
อะไรวะล่ะ
ผมให้เต็ม
ยพี่
ตัวว่ะ
สิบเลย
อันนี้นี่คือปิกาจูอีกตัวเลยนะครับทุกคนคือพี่คือพี่ไอมีปิกาจูอยู่สองตัวอ่าทุกคนก็คิดแล้วกันว่าใครจะชนะเออ
ใช่ใช่ก็ดูตัวหนึ่ง
ไงพี่กระจูลาภาพกรผม
เฮ้ยนึกว่า
แล้วพัด
พี่
ผึ้ง
ก่อนเลยเหรอ
กระจูลาภาพกรมา
พี่ไอพี่ไอผมพี่ไอผมผมว่าผม
เหมือนพึ่งเลยตอนนี้
เฮ้ยพึ่งมาเนี่ย
ว่าผึ้งเพราะว่าผึ้ง
ไม่คุณต้องดูข้างหน้าเลยคุณดูข้างหน้าดี
บัวเลยก็พึ่ง
ผึ้ง
พึ่งไหมเนี่ย
คุณไม่ดูข้างหน้าไง
พึ่ง
พี่ผมไม่ทำพิกาจูพี่ไม่จะทำผึ้งพี่
ดูข้างหน้าก็พึ่ง เนี่ยปีกเนี่ยเนี่ยปีก
อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ reference อย่างของผมเหรอ
อะไร ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
บูลลี่จัดไอ้ยายควาย
พึ่งดูก็พึ่งเลย
พี่ดูดิมันบินได้ด้วยนะพี่มันไม่มีขาพี่ดูดิ
เออมันบินได้ดูก็พึ่งหางหรือเหล็กในน้อง
องค์ประกอบยังไม่เสร็จเลยลูกพี่
อ๋อ
หางหรือเหล็กในเอาดี
โอเค
เหล็กในเหล็กในก่อนเนี่ยใส่เหล็กในให้น้องก่อน
เออต้องเป็นเหล็กในวะพี่เออเหล็กในวะ ตัวมันยาวมากเลยนะพี่ เฮ้ยพี่ยายจะปลูกต้นไม้ข้างๆเอาว่ะ
ๆจองมาดูสิเพื่อนเหล็กในเพื่อนเร็ว
แล้วครับตอนนี้เขาก็กำลังปลูกเขาปลูกมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
มาแล้วเหล็ก
ต้นยอดฮ
เป็นไงเป็นิไง
ต
จ้าเดี๋ยวทำช่วยทำรังผึ้งให้แล้วกันนะน้อง
ยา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 
โอเคโอเค
นี่นี่นี่ทำแล้วแล้วละโอเคเฮ้ยห่างมาเฮ้ยแต่แต่แต่ห่างนี่สวยแต่ห่างนี่สวย
เสียงมัน
เฮ้ยมาดูข้างหลังปิกาจูดิมีมีอะไร
ไหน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 แปลก
กูว่าขี้แน่ๆเลยพิกาจูกูอะ
ๆนี่เฮ้ยอย่าเพิ่งขี้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะผมดูให้อันนี้ผมผมช่วยอันนี้ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
ขี้ตูด
แล้วมาทำ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
พี่ตังโอ้พี่ตังทุบมั่วเลยพี่ย่าไปดู
ย่าตังมาทำรูตูดดูดิ
กู กูไม่ได้ทุบ
เอ้
พี่ดูดิ
ย
เอาเอาเอา
ตอนนี้นะครับทุกคนเขาไปสร้างข้างหลังอันนี้พี่ย่าสร้างอะไรพี่อันนี้คือสร้าง
บอก
บูลลี่เหรอไอ้
อะไร
น้ำตกน้ำตก
บูลลี่เหรอ
อันนี้คือพ็อปเหรอหรืออะไรโอ้
จะทำน้ำตก
น้ำตกอะไรของเมืองย่านี่นี่คือคือ
น้ำตก โอ้โห
สร้างมั่วกันนะเนี่ย
เวลามันเหลือไงพี่เอเจป้า
อันนี้คือพี่ทำ
ไหนๆก็
ยารังผึ้งอยู่ไหนอ่ะถ้ารังผึ้งรังผึ้งคือเต็มนะ
ต้นไม้ อันนี้อันนี้คือคือ
เดี๋ยวมีรังผึ้งให้ด้วยจะได้เข้ากับปิกาจู
โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่ปิกาจูปิกาจูไม่ใช่ผึ้งนะพี่
หูยาวไปวะพี่หูยาวไปวะ
ปีกเอาไม่ใช่ปีกเหรอน้องหูเหรอน้องนึกว่า
กู
โอ้โห
ปีก โอ้โห
มันบัฟเอาดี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 
แล้วก็ทำสายฟ้าหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราทำแต่ฟ้าบ้างดีกว่า
เฮ้ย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 งงกันดิงงกันดิสายฟ้าอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นกระจกสายฟ้าเฮ้
เฮ้ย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 
ยเฮ้ย
งงแล้วงงแล้วไงงงแล้วไงก๊อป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 
เฮ้ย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 เฮ
ก๊อปแล้วน่ะก๊อปแล้วน่ะอ่าอ่าอ่าเรียบร้อยบล็อกไปแล้วบล็อกกูไปแล้ว
้ยเฮ้ย อ่า อ่า พี่อ่า
สายฟ้าแล้วทีเนี้ย
พี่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 วินไปดูสายฟ้าของพี่ตังให้ผมหน่อยพี่
อ่ะ
ไปดูสายฟ้าของพี่ตังให้ผมหน่อย
สายฟ้าของพี่ตังไหนวะ
แล้วฝากทุบฝากทุบออกด้วย
โอเคโอเคโอเค <laughs> กูไปแป๊บเดียวกูรู้เลยอะ สายฟ้ากำลังจะฟาดคุณนะนะ
ถ้าพี่ทำสายฟ้าเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่
มาแพ้เลย
ไม่ทำแล้ว
<laughs>
<laughs>
เพื่อนยากเออเออกูสร้างมาตั้งนานอย่างสวยมึงดูดิ
อันนี้ก็คือพี่วินกำลังทำสายฟ้าอย่างนั้นทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าเร็วๆกันเลยดีกว่าว่าพี่วินทำยังไงสรุปแม่งทำ
ปิกาจูป่วยอ่ะ
เฮ้ย
เสร็จแล้วพี่กู ตอนนี้นะครับทุกคนเหลือยี่สิบนาทีแต่ถ้าเสร็จแล้วก็อ่ามาชมผลงานคนอื่นได้นะครับอ่าเหมือนฝั่งของพี่ไอ้นะครับทุกคนเฮ้ย
พี่อาช่วยผมทำสายฟ้าดิ อะไรที่มันเกี่ยวกับปิกาจูมาช่วยกันดิ
ฝั่งของพี่ไอ้ทำสายฟ้าเฮ้ยผมไม่เคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนเลยพี่เอาว่ะ
เฮ้ยคนแรกเลยว่ะ
จริงน้องกว่าจะคิด
โอ
จริง
ได้นะ
้ย
พี่จริงว่ะเฮ้ยแล้วทำไมพี่วินต้องก๊อปด้วยพี่ผมไม่เข้าใจ
ที่ไปดูเล็บมาเมื่อกี้จริง
เออได้สิโอ้ขอโทษขอโทษพี่ผมผมผมขอนะผมขอนิดนึง
ว่ะ เออ โอเคให้ให้ละกันให้ละกัน
เออให้ให้ผมหน่อยผมหน่อย
โอเค อันนี้โอเค
ผมไม่มีความรู้เลยอะตอนเนี้ย
อันนี้คือน้ำลาย
คือไม่รู้จะเติมอะไรเข้าไปอะ
อันนี้น้ำลายฟูปากพี่ตังอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้พี่ตังมาตรงน้ำตกโอ้ใส่น้ำตกไอ้ด้วยโอ้โห ถือว่าใจดีนะครับตอนนี้พี่ตังใจดีจัดเลยเอ้ย มีแต่ประโยชน์แต่ทีมคนอื่นนะพี่กู
เบื่อน้ำตกนี้ว่ะจริงนะ น้ำตกนี่คือขวางมากเลยตอนเนี้ย
อะไรน้ำตกจากไหนเนี่ยเกี่ยวต้องเกี่ยวอะไรเนี่ย
เออน้ำตกนี่ขวางสุดๆเลยตอนเนี้ย
ก็บอกอยู่
เหลือไง
น้ำผึ้งไงผึ้ง
อ๋อโอเค
อ๋อคือธรรมชาติพึ่งต้องมีน้ำมีอะไร
อ๋
อ๋อที่ข้างๆ
มาเออ
อ
นี่คือน้ำหวานเหรอเนี่ยนี่น้ำหวานเหรอเนี่ยนี่คือ
ใช่พี่น้ำหวานน้ำหวาน
เออโอเค
ทำไมสายฟ้ามันแบบเหมือนกันเลยวะเนี่ย
ดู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 ไปแล้ว <laughs> พี่พี่ไอ้พูดตรงๆนะพี่ทำกระต่ายใช่ไหม
อ่ะ
มันดูดูไม่ออกเลย
มันมันไม่ไม่มันมันมันมีฟันนะมันเหมือนกระต่ายไปดูไกลๆเลยพี่เหมือนปะ
เฮ้ย ปกติเขา top form นะคนนั้นน่ะปกติเขา top form นะยิ่งโปเกมอนนี่เรื่องชื่นชอบ
ไม่
แค่สีเหลือง
ด้วย
ไม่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 
ก็ดูก็รู้ว่า
เออ
คือ
ปิกาจูอ่ะ
ไอ้ไอ้เสียชื่อดิไอ้
ไม่ไม่คือคือคือพี่ไอ้ top form เว้ยแต่มันจะมีอีกคนนึงอ่ะ
อะไรกูช่วยอยู
ไม่ผม่ไม่ได้ว่าพี่จริง
อีกคนหนึ่งมันใครล่ะลองคิดด
เอออีกูคนนึงอะพี่ที่เป็นทีมพี่ไอ้อะไม่ใช่พี่ตัง
เออไม่ใช่พี่ตาไม่ใช่พี่ตา
เออไม่พี่
เอ้ยพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
อายุ อายุอายุ
สายุใช่สายุพี่สายุ
ไอ้
เออว่ะพี่เอาพี่ตังกับสายุไปอยู่ด้วยกันวะ
ไม่เอา
เออ ทะเลาะกันตายอ่ะกูบอกเลยเงียบต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบอ่ะมึงอยากให้ทะเลาะกันก็ตามบายเนาะได้เลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาพี่ตังกับสายุมาอยู่ด้วยกันเลย
ดิ แล้วพูดใส่คลิปด้วยบอกเลยมันเอาจริงอ่ะ
เออ
ย้ายมันโตไง
เรีย บร้อ
โอ้ยใครมาทำรูตูดอันนี้กูวะ
ย เดี๋ยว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 อะไรอะ
อีย้อย
เดี๋ยวอะไร
แม่งท้องร่วงอะสับไปกระตูท้องร่วง
สุดยอดจริงๆอันนี้คือพวกคุณจะทำเต็มโควต้าเลยใช่ไหมเนี่ยคือแบบว่าเอาสวยๆอะไรอะ
เกี่ยว
โอ้ยเอาสวยเลยสวยเลยสวยเลย
ไอ้ โห ผมไม่รู้ผมไม่นึกจริงๆว่าพี่วินอยากได้ห้าร้อยโปเตโต้ขนาดนั้นเว้ยโอ้
แล้วไม่ความมันหยิ่นอย่างนั้นมาดูไกลๆก็ไม่น่าสวยว่ะเพื่อนของเราอะ
ใช่พี่มันเหย็นจริงๆพี่ผมบอกแล้วเหมือนกระต่าย
ดูไกลๆก็ไม่สวยเนี่ย
ทุกคนดูดิ
ต้นไม้มันยังขี้เกียจทำรู้ต้นไม้มันว่ะไอ้ตังอะ
เออขอถ่ายโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสองฝั่งเลยมาดูว่าทุกคนชอบฝั่งไหนนะครับทุกคนอันนี้คือมุมข้างหน้านะครับทุกคนอันนี้คือมุมข้างหน้าอันนี้คือมุมข้างหลังนะครับอ่า
รู้ต้นไม้ว่ะ อ่ะหอมแข็ง
อันนี้คือข้างหลังของปิกาจูของพี่ไอซ์อันนี้คือข้างหลังปิกาจูของพี่วินอ่า อันนี้คือข้างๆของพี่วินเห็นนะทุกคนโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะนี่คือ
โปเกมอน
ดู
ข้างๆข้างๆของพี่ไอซ์นะ
ทวีปมืด
เหมือน
ครับทุกคน
<laughs> เหมือนฝั่งซ้ายแม่งผ่านอะไรมาเยอะมากอ่ะ
ใช่
ฝั่งขวาแม่งเพิ่งเพิ่งเกิดอ่ะเพิ่งเพิ่ง
ตัว
เออเออ
เป็น beginner
ตัวที่ได้แชมป์มาแล้วอ่ะที่ได้แชมป์มาแล้ว
เออว่ะใช่ใช่ว่ะฝั่งขวาคือเพิ่งเกิด
ต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆคือคือเบลอร์ไปแล้วดูดิ
ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบโปเกมอนแบบว่ามิติไหนอะ
หู หูตกข้างนึงอ่ะหูตกหางชี้อ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
เป็นเป็นพันธโลกขี้มูกไหล
ไอ้ไอ้นี้ผมไม่ได้พูดนะก็บักมันเองนะ
ป่วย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 
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆของพีไอนะครับอ่านี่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 แม่
ไอ้พาดูโปเกมอนด้วยทีเด็ดเลยน่ะ
โปเกบอลข้ามไปเลยพี่
ข้ามข้ามข้ามให้พูดถึงเลย
เอาเลยพี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าแล้วก็ดูข้างบนเป็นยังไง ประมาณนี้เฮ้ยผมชอบอ่ะมุมบนชอบชอบอันนี้ก็จะเป็นโปเก
โม ไม่ยาก
สายฟ้าเอาไปแบ็คมึงเอานี่ก่อน
บอลของพี่ตัง ฮะ
สายฟ้าขโมยหนึ่ง ตาขโมยหนึ่ง
อ่า
มันเรียกว่า reference เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ
อ่าเอาใหม่นะเอาใหม่นะอ่าไหนไหนไหนพี่พี่วินมีอะไรบ้างอ่ะ
สายฟ้าขโมยไปแล้วหนึ่งตาขโมยไปหนึ่งแล้วก็โปเกบอลแต่ว่าคนละส่ง
อ่า แล้วก็ข้างหน้านะครับทุกคนก็จะมีเป็นอ่า
นม
เอ้ยมาพี่ นี่เดี๋ยวพี่ตัวตัวอะไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อปิกาจูครับ
อ๋อ
มัน
ผมรูปปิ
ปิกาจูโอเคพี่
อ๋อมันมันคือตัวต้นแบบแบ็ค
กาจูครับ
อ๋
เขาทำมาจากตรงนี้อีก
ใช่ต้นแบบครับ
อ
ทีเว้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อก็ก็ก็เหมือนแบบไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบต้นแบบอันนี้ก็คือต้นแบบของปิกาจู
ใช่ใช่เออต้องมีชุดต้นแบบด้วยใช่ใช่
เฮ้ยถ้าคนวาดมาเห็นแล้ว โอเคถ้าทุกคนให้พี่ไอคะแนนเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของพี่วินต่ออันนี้เป็นโปเกบอลอ่าข้ามไปอันนี้จะเป็นอ่าบิกาจูนะครับก็อ่ามีขาข้างล่างนะใครบอกที่ไม่มีขานะก็มีนะครับอืม
ดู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 คุณ คุณมาสังเกต คุณมาสังเกตนี่ก่อนคุณมาดูเนี่ยเนี่ย texture ที่ใส่ไปเนี่ยตรงตรงปุ่มโปเกบอลคุณเห็นไหม
texture ตรงปุ่มโปเกบอลเฮ้ยไหนไหน
คุณดูปุ่มหน้าโปเกบอลน่ะมันสมจริงสุดๆเลยน่ะคุณเห็นไหม
ผมไม่สร้างโปเกมอน
โจทย์โจทย์คือปิกาจูนะ
เออ
ปิกาจูอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นหูอ่าแล้วข้างบนก็เหมือน เหมือนอะไรก็พิมพ์มาแล้วกันเออจะเป็นข้างหลังนี่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบรอบๆเลยนะครับทุกคนชอบอ่าฟังไหนทุกคนก็ลองมา คอมเมนต์กันนะครับอืม
อ้าวมันข้ามฉากเฉยเลยย่ามันข้ามต้นไม้มึงหมดเลยย่าไม่ได้พูดถึงนะต้นไม้มึงอะที่ทำ
ไม่
ไม่อยู่
จะต้นไม้ตกอะ
ฉากไงก็ก็
นั่นเจ้าของไม่อยู่ด้วย
ยังไม่มีพูดถึงนะ
ก็ดูได้พี่ดูได้พี่นี่ผมยังไม่ถึงไงพี่ก็คืออันนี้ตรงกลางนะครับก็จะมีสายฟ้าอะไรด้วยเออแล้วเราก็ไปข้างๆนะครับอันนี้คือแม่น้ำนะครับแล้วก็มีปิกาจูอ่าอันนี้ก็คือแม่น้ำนี่เล่นไม่ได้นะครับเล่นแล้วช็อตตายอืม
เป็นแบบเหมือนกับดักไงกับดัก
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับอันนี้คือบ้านนี้เขาจะมีพ็อปอยู่ข้างๆ แต่จะว่าบ้านนี้ไม่มีไม่ได้บ้านนี้ก็มีสองต้น
เฮ้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยฝั่งนี้นะครับทุกคนเห็นใบไม้นี้ไหมนุ่นไปเอามาจากบ้านนู้น
เออไปก๊อปใบไม้
หลักเลยหลักเลยหลักเลย
เออใช่
มา
หลักเลยหลักเลยหลักเลยโอเคแล้วข้างในตรงนี้มี ที เอ็น ที หนึ่งอันนะครับอ่า
อ่าจุดเลย
อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นนะก็จะประมาณนี้อ่ะพี่วินชอบฝั่งไหน
พี่ชอบไอ้บ้านหลังนู้นอะข้างหลังนู้นอะ
เฮ้ย
บ้านหลังนู้นเหรอพี่อ่าแล้วก็มีบ้านข้างหลังอะไรพี่ไม่ใช่ดิพี่ชอบหลังไหน
ใช่ใช่ ชอบหลังไหน
เอ้ยพี่พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบตัวไหน
กูจะให้ กูจะไปบอกฝั่งตรงข้ามหรือไงต้องบอกของตัวเองเหรอว่าชอบชอบจุดไหนของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า โอเคงั้นคลิปนี้พี่วินชนะครับพี่วินโหวตเดียวหลอกเล่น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 พี่ตังชอบฝั่งไหนพี่
เอ้า
ไม่ชอบเลย
อ่า
เออ
มีแต่ผึ้งกับกระต่าย
ถ้าถ้าของพี่นะแบบถ้าเกิดแบบไม่อวยนะพี่ว่าฝั่งพี่สวยกว่าว่ะ
อ่าเขาพี่
เออใช่ของของ
เฮ้ย
เออแต่ถ้าแบบตอบแบบไม่อวยนะคือ
เพื่อนกูสวยกว่า
ไม่อวยเลย
ฝั่งพี่น่าจะสวยกว่า
เออ
อ่า
เอออ๋อ
ใช่
โอเค
ผมรู้ละ ตอนที่ผมไอ้เนี่ยผมได้ reference มาจากนี่ไปนี่นี่ไอตัวเล็กนี่แหละเดี๋ยวปะคล้ายๆ
ไม่อวยไม่อวย
เหรอ
กันเลยเห็นปะ
ตัวเล็กเหรอเออ
เออใช่อันนี้คือตัวต้นแบบไงพี่เออพี่ย่าชอบฝั่งไหนพี่พี่ย่าชอบฝั่งไหน
ใช่ใช่ใช่
แบบไม่อวยเลยขอแบบไม่อวยเลยขอแบบความจริงเลย
ไม่ไหวเลยพี่
ไม่น่าถามเนอะพี่
แบบ <laughs>
ฝั่งขวาครับ
โอเคถ้าให้เขาโหวตนะครับเขาก็จะโหวตของตัวเองโอเคถ้าทุกคนโหวตอันไหนชอบอันไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับคลิปหน้านะครับทุกคนพี่ตังกับสายุอยู่ด้วยกัน
โอ้โห
ผมบอกเลยครับว่าคู่นี้
โอ้ ย
มัน โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ